หน่วยที่ สิบ งานวัดและการตรวจสอบเกลียว เรียว และรัศมี แนวคิด การตรวจสอบเกลียวสามารถตรวจสอบขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิศ และที่ต้องการตรวจสอบตลอด คือ ระยะพลิกของเกลียวในระบบเมตริก และจำนวนเกลียวต่อนิ้วในเกลียวระบบอังกฤษ สามารถตรวจสอบได้หลายวิธี เช่น การตรวจสอบด้วยบรรทัดเหล็ก เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ไมโครมิเตอร์วัดเกลียว เป็นต้น การตรวจสอบเรียว เป็นการตรวจสอบความถูกต้องของเรียว สามารถตรวจสอบด้วยเกจตรวจสอบเรียว ทั้งเรียวภายนอก และเรียวภายใน การตรวจสอบรัศมี เป็นการตรวจสอบรัศมีของชิ้นงาน ทั้งที่เป็นรัศมีโค้งเว้า และโค้งนูน เกจตรวจสอบรัศมี มีทั้งที่เป็นระบบเมตริก คือ มิลลิเมตร และระบบอังกฤษ คือ นิ้ว สาระการเรียนรู้ หนึ่ง งานวัดและการตรวจสอบเกลียว สอง งานวัดและการตรวจสอบเรียว และ สาม งานวัดและการตรวจสอบรัศมี ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หนึ่ง เลือกเครื่องมือและวิธีใช้ตรวจสอบเกลียวได้ถูกต้อง สอง เลือกเครื่องมือและวิธีการตรวจสอบเรียวได้ถูกต้อง และ สาม อธิบายวิธีการใช้เกจตรวจสอบรัศมีได้ งานวัดและการตรวจสอบเกลียว หนึ่ง การใช้บรรทัดเหล็กตรวจสอบ การวัดจำนวนเกลียวนิ้ว จะวัดจำนวนเกลียวต่อนิ้ว โดยการวัดเกลียวที่ระยะทางความยาวหนึ่งนิ้ว ด้วยบรรทัดเหล็ก แล้วนับจำนวนเกลียวว่ามีจำนวนเกลียวเท่าไหร่ วิธีการนับจะไม่นับเกลียวแรกที่เริ่ม จากรูป คือ แปด เกลียวต่อนิ้ว กรณีเกลียวยาวไม่ถึงหนึ่งนิ้ว เช่น วัดเกลียวที่ความยาว ยาวหนึ่งส่วนสองนิ้ว ได้ห้าเกลียว ดังนั้น หนึ่งนิ้ว ได้เท่ากับ ห้าคูณสอง เท่ากับ สิบ เกลียวต่อนิ้ว การวัดระยะพิษเกลียวเมตริก เป็นการวัดระยะห่างระหว่างยอดเกลียวด้วยบรรทัดเหล็ก หรือที่เรียกว่า ระยะพิษ มีหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตร จากรูปเกลียวมีระยะพิษ สอง มิลลิเมตร สอง การใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ตรวจสอบ การวัดจำนวนเกลียวนิ้ว วิธีการตรวจสอบเหมือนกับการวัดด้วยบรรทัดเหล็ก คือ นับจำนวนเกลียวว่ามีจำนวนเกลียวเท่าใด ในความยาวหนึ่งนิ้ว วิธีการนับจะไม่นับเกลียวแรกที่เริ่ม จากรูปได้สี่เกลียวต่อนิ้ว การวัดระยะพิษเกลียวเมตริก เป็นการวัดระยะห่างระหว่างยอดเกลียว หรือที่เรียกว่า ระยะพิษ มีหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตร จากรูประยะพิษเท่ากับ สอง มิลลิเมตร ความรู้เพิ่มเติม เกลียวนิ้วที่บอกจำนวนเกลียวต่อนิ้ว สามารถหาระยะพิษได้ โดยการนำจำนวนเกลียวต่อนิ้วไปหารหนึ่งนิ้ว หรือ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ตัวอย่าง สิบ เกลียวต่อนิ้ว มีค่าระยะพิษ หนึ่งส่วนสิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้ว หรือเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ ส่วนสิบ เท่ากับ สองจุดห้าสี่ มิลลิเมตร สาม การตรวจสอบเกลียวด้วยหวีวัดเกลียว เป็นเกจสำหรับตรวจสอบเกลียวสามเหลี่ยม จะมีเป็นชุด มีทั้งเกลียวระบบเมตริกและระบบอังกฤษ จะมีเป็นชุด หวีวัดเกลียวสามเหลี่ยมระบบเมตริก จะบอกเป็นระยะพิษ ใช้ตรวจสอบระยะพิษของเกลียว มีมุมรวม หกสิบ องศา หวีวัดเกลียวสามเหลี่ยมระบบอังกฤษ จะบอกเป็นจำนวนเกลียวต่อนิ้ว ใช้ตรวจสอบจำนวนเกลียวต่อนิ้ว ในการทดสอบจะต้องเลือกเกจแล้ววางแนบกับเกลียว แล้วส่องแสงดู กรณีถูกต้อง เกจจะแนบกับเกลียวพอดี สี่ การตรวจสอบด้วยแป้นเกลียว เป็นการตรวจสอบเกลียวอย่างง่ายประหยัด การตรวจสอบไม่ละเอียด เพียงเป็นการตรวจสอบว่าเกลียวสามารถใช้ได้หรือไม่ เหมาะสำหรับทดสอบในการฝึกงานในสถานศึกษา ในทางกลับกัน สามารถนำสลักเกลียวมาตรวจสอบกับแป้นเกลียวก็ได้ ห้า การตรวจสอบเกลียวด้วยเกจทดสอบเกลียว เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบพิกัดงานสวมของเกลียวที่เป็นเกลียวนอก เกจจะมีทั้งสองด้าน คือ ด้านโก และน็อตโก ด้านโกจะมีความยาวมากกว่าด้านน็อตโก เกจแท่งเกลียวตรวจสอบเกลียวใน เป็นเกจใช้ในการตรวจสอบเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิษ ด้านโก เป็นด้านที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิษ ที่มีขนาดพิกัดต่ำสุด ส่วนด้านน็อตโก คือด้านที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิษใหญ่สุด เกลียวในที่มีขนาดอยู่ในพิกัดด้านโก ต้องเข้าได้ ด้านน็อตโก ต้องเข้าไม่ได้ เกจเกลียววงแหวนตรวจสอบเกลียวนอก เป็นเกจที่ใช้ในการตรวจสอบเกลียวนอก ว่าอยู่ในพิกัดที่ใช้ได้หรือไม่ จะมีเกจเป็นคู่ คือ เกจโก และเกจน็อตโก เกลียวนอกที่อยู่ในพิกัดจะต้องผ่านด้านโกได้ และผ่านด้านน็อตโกไม่ได้ ด้านน็อตโกจะมีตกร่องไว้ และมีแว็กซ์สีแดง เกจเกลียวลูกกลิ้งตรวจสอบเกลียว เป็นเครื่องมือตรวจสอบเกลียวที่มีลักษณะเหมือนลูกกลิ้งที่เป็นเกลียว สามารถตรวจสอบได้ทั้งเกลียวขวาและเกลียวซ้าย เกลียวลูกกลิ้งคู่นอกจะมีพิกัดเท่ากับพิกัดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิษใหญ่สุด เท่ากับพิกัดสูงสุด ส่วนเกลียวลูกกลิ้งคู่ในจะมีพิกัดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิษเล็กสุด เท่ากับพิกัดต่ำสุด เวลาตรวจสอบเกลียวจะต้องผ่านชุดนอก แต่ไม่สามารถผ่านชุดในได้ เกลียวจึงจะอยู่ในพิกัด ไมโครมิเตอร์วัดเกลียว เป็นไมโครมิเตอร์สำหรับวัดเกลียว โดยการวัดที่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพิษ โดยนำค่าที่วัดได้มาเทียบขนาดกับขนาดที่คำนวณได้ หรือขนาดมาตรฐานจากตารางว่าได้ขนาดถูกต้องหรือไม่ การตรวจสอบเกลียวโดยใช้เส้นลวดมาตรฐานสามเส้น เป็นการวัดเกลียวโดยใช้เส้นลวดมาตรฐานสามเส้น แล้ววัดขนาดด้วยไมโครมิเตอร์ เกลียวที่ถูกต้องจะต้องมีขนาดเท่ากับขนาดที่คำนวณ นิยมใช้ในห้องปฏิบัติการ เนื่องจากลวดที่ใช้วัดจะมีเป็นชุดมาตรฐาน มีขนาดต่างๆหลายขนาด จะมีราคาแพง ก่อนลงมือปฏิบัติ ต้องคำนวณหาขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นลวดที่นำมาใช้ก่อน แล้วจึงคำนวณหาขนาดทั้งหมดที่วัดบนเส้นลวดดังรูป เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับขนาดที่วัดได้ งานวัดและการตรวจสอบเรียว หนึ่ง เกจเพลาเรียว เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบเรียวใน เป็นรูเรียวว่ามีอัตราเรียวหรือขนาดของเรียวว่าถูกต้องหรือไม่ เกจตรวจสอบเรียวจะมีลำตัวที่เป็นเรียวและมีด้ามจับ ที่ด้ามจับจะมีการพิมพ์ลายไว้ เพื่อทำให้จับได้มั่นคงและสะดวกในการตรวจสอบรูเรียว เกจเพลาเรียวจะมีมาตรฐานและมีนัมเบอร์แต่ละขนาด การใช้เกจเพลาเรียวตรวจสอบรูเรียว หนึ่ง ทำความสะอาดรูเรียวของชิ้นงานที่ต้องการตรวจสอบ สอง เลือกเกจเพลาเรียวตามขนาดมาตรฐานที่ต้องการตรวจสอบ สาม ทำความสะอาดเกจเพลาเรียว ใช้น้ำยาล้างแบบหรือปากกาเคมี ทำตามความยาวเกจเพลาเรียวจำนวนสามแนว โดยให้มีระยะห่างเท่าๆกัน โดยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา สี่ สวมเกจเพลาเรียวเข้าไปในรูที่ต้องการตรวจสอบ ออกแรงสวมเบาๆจนสุด ห้า หมุนเกจเพลาเรียวไปทางเดียวจนรอบ หก ดึงเกจเพลาเรียวออกอย่างระมัดระวัง เจ็ด สังเกตน้ำยาล้างแบบหรือสีของน้ำยาเคมีว่าถูกเสียดสีจนออกหมดหรือไม่ ถ้าออกหมดแสดงว่ารูเรียวถูกต้อง กรณีออกไม่หมด ส่วนที่สียังติดอยู่ แสดงว่าส่วนนั้นเล็ก ส่วนที่สีถูกขูดออก แสดงว่าส่วนนั้นยังใหญ่กว่า สอง เกจรูเรียว เป็นเกจที่ใช้ตรวจสอบเรียวนอกของชิ้นงาน ผิวภายในจะต้องเจียระไนจนผิวเรียบ และมีขนาดตามมาตรฐานของเรียวนั้นๆ เกจรูเรียวจะมีมาตรฐานและมีนัมเบอร์แต่ละขนาด การใช้เกจรูเรียวตรวจสอบเรียวนอก หนึ่ง ทำความสะอาดชิ้นงานเรียวนอกที่ต้องการตรวจสอบ สอง ใช้น้ำยาล้างแบบหรือปากกาเคมีทาที่ผิวชิ้นงานตามแนวยาวสามแนว สาม เลือกเกจรูเรียวตามมาตรฐานของเรียวที่ตรวจสอบแล้วทำความสะอาด สี่ สวมเกจรูเรียวเข้ากับชิ้นงานอย่างระมัดระวัง ห้า หมุนชิ้นงานไปทางเดียวจนรอบ หก ถอดเกจรูเรียวออก แล้วสังเกตน้ำยาร่างแบบหรือสีปากกาเคมีที่ทาอยู่ว่าถูกลบออกจนหมดหรือไม่ ถ้าออกหมดแสดงว่าเรียวถูกต้อง แต่กรณีส่วนใดยังมีสีติดอยู่ แสดงว่าส่วนนั้นเล็กกว่า ข้อควรระวังในการใช้เกจเพลาเรียวและเกจรูเรียว หนึ่ง ชิ้นงานที่นำมาตรวจสอบต้องมีผิวเรียบไม่มีรอยเยิน สอง ต้องทำความสะอาดชิ้นงานและเกจก่อนการใช้งาน สาม การตรวจสอบควรสวมและหมุนเกจกับชิ้นงานเบาๆอย่างระมัดระวัง สี่ ไม่ควรวางเกจรวมไว้กับเครื่องมืออุปกรณ์อื่นๆ ห้า หลังจากเลิกใช้งานทุกครั้ง ต้องทำความสะอาดเกจเพลาเรียวและเกจรูเรียวทุกครั้ง และชโลมน้ำมันเก็บเข้าที่เก็บอย่างเหมาะสม การตรวจสอบรัศมี การตรวจสอบรัศมีของชิ้นงาน จะทำการตรวจสอบด้วยเกจรัศมี จะมีทั้งระบบเมตริก คือมิลลิเมตร และระบบอังกฤษ คือนิ้ว ซึ่งรัศมีของชิ้นงานจะมีลักษณะโค้งเว้าและโค้งนูน ขั้นตอนการตรวจสอบ หนึ่ง ทำความสะอาดชิ้นงาน อย่าให้มีครีบหรือรอยเยิน สอง เลือกขนาดของเกจรัศมี ว่าใช้ขนาดเท่าไร มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร หรือนิ้ว ควรเลือกเกจรัศมีเฉพาะที่ใช้เพียงแผ่นเดียว สาม ทำความสะอาดเกจรัศมี และ สี่ นำเกจรัศมีไปตรวจสอบที่ชิ้นงาน โดยการส่องแสงดูว่าชิ้นงานกับเกจรัศมีแนบกันหรือไม่ ถ้าแนบทุกจุด แสดงว่ารัศมีถูกต้อง ถ้าไม่แนบ แสดงว่าไม่ถูกต้อง การพิจารณาผลการตรวจสอบ ผลการตรวจสอบ ชิ้นงานมีรัศมีมีโค้งเว้าเล็กกว่าเกจรัศมี ผิวงานไม่แนบกับเกจทุกจุด แสดงว่ารัศมีไม่ถูกต้อง ผลการตรวจสอบชิ้นงานมีรัศมีมีโค้งนูน เล็กกว่าเกจรัศมี ผิวงานไม่แนบกับเกจทุกจุด แสดงว่ารัศมีไม่ถูกต้อง ผลการตรวจสอบ ชิ้นงานมีรัศมีโค้งเว้าใหญ่กว่าเกจรัศมี ผิวงานไม่แนบกับเกจทุกจุด แสดงว่ารัศมีไม่ถูกต้อง ผลการตรวจสอบ ชิ้นงานมีลักษณะโค้งนูน ใหญ่กว่าเกจรัศมี ผิวงานไม่แนบกับเกจทุกจุด แสดงว่ารัศมีไม่ถูกต้อง ผลการตรวจสอบ ผิวงานรัศมีโค้งเว้า แนบกับเกจทุกจุด แสดงว่ารัศมีถูกต้อง ผลการตรวจสอบ ผิวงานมีรัศมีโค้งนูน แนบกับเกจทุกจุด แสดงว่ารัศมีถูกต้อง ข้อควรระวังในการตรวจสอบรัศมี และการรักษาเกจรัศมี หนึ่ง ควรใช้เกจรัศมีตรวจสอบชิ้นงานที่สะอาด ไม่มีรอยเยิน สอง ทำความสะอาดเกจรัศมีก่อนใช้ทุกครั้ง สาม อย่านำเกจรัศมีวางรวมกับเครื่องมือและอุปกรณ์อื่น สี่ ห้ามนำเกจรัศมีใช้งานแทนเครื่องมืออื่นๆ เช่น ใช้ไขงานแทนไขควง เป็นต้น ห้า ขณะตรวจสอบรัศมี ชิ้นงานต้องทำด้วยความระมัดระวัง ห้ามตรวจสอบชิ้นงานที่หมุนหรือเคลื่อนที่ และ หก หลังเลิกใช้งานต้องทำความสะอาดเกจรัศมี ทาน้ำมันกันสนิม และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย